โป๊บ น้องเป็ดอินดี้ ไม่ หนูไม่อยากกินผัก ไม่กิน ไม่กิน หนูเกลียดผัก โป๊บ น้องเป็ดอินดี้ไม่อยากกินผัก โป๊บ อื้อ ทำไมถ่ายไม่ออกละจ๊ะ ไลล่า แพรวาไม่กินผัก แต่แพรวาไม่สนใจฟัง กลับร้องไห้แล้วก็ตะโกนเสียงดัง ฮือ แพรไม่กินผัก แพรไม่กินนม แพรจะกินไก่ทอด ไลล่า ไม่ออกอะ ไลล่าเบเวส ไม่เอา ไม่กิน นิทรรศการระลึก
Lie on your backs if you wanna go faster.
โอ้โห ทอฟฟี่ลูกอม มีส่วนผสมของสีมากมาย กินแล้วฟันผุปวดไม่หาย เราไม่กินไม่ดีไม่ดี น้ำอัดลมมีแก๊สมีกรด เราต้องอดไม่กินแหละดี ขนมกรอบๆ ประโยชน์ไม่มี แค่แป้งใส่สีกินไปทำไม กินแล้วท้องก็จะอืด จะทำให้เรากินข้าวไม่ลง กินอาหารที่มีประโยชน์ จะไว้นะเธอนะเธอนะเธอ อาหารไม่มีประโยชน์ พวกเรา bye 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 bye.